ยังไงมึงก็ไม่ได้นอนแค่นั้นแหละกูไม่ปล่อย ร้านปืนขึ้นไฮเวย์
ตันอยู่ครับตันอยู่
ไหนครับลุง
หน้าสอนอหน้าสอนอถนนให้หน้าสอนอไปหน้าสอนอแล้ว หน้าสอนอโตหน้าสอนอเลย
เฮ้ยมาทุกคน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 มาลุมตรงมันมาลุมตรงมันนี่ มาตรงนี้มาตรงนี้
เข้าซอยจิ๋ว
ไหนครับพี่ตรงไหน
หน้าตู้ปลา
โอเคครับลุงกำลังไป
อันนี้คนที่บ้านอ่ะเขาอยู่บ้านไป
รถกระชาเรียกชื่อไม่ถูก
แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ตรงไหนเวท
จะพังแล้วจะพังแล้ว
ที่แยกร้านเสื้อผ้า
เฮ้ยมันขึ้นลงไปข้างล่างมันลงหลังคาเร็วเร็วเร็ว
มีแก๊งเราอุ้มอยู่ในท่อปะ
เอ้า JK เหรอครับ
เอาไอสัตว์เอ้ย
ผมก็นึกว่าใครเซิร์ฟ
ไอ้เหี้ยมึงก็ดูรถดิ ไม่ใช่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 
มันไปนะ
ไอ้แก๊งสีส้มไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคโอเคโอเคทุกคนแยกหาเหมือนเดิมแยกหาเหมือนเดิม
พี่เจอเนี่ยพี่เจอเนี่ยพี่เจอหนึ่งคน
ตรงไหนที่ไหนพี่
เลเวลล่างนี่ไง
ไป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 
ว่ายน้ำอยู่ ว่ายน้ำอยู่
ต้องตามต้องตาม
ยังไงมันดำน้ำลึก มันดำน้ำลึกลุง
ฮอมาดิฮอมาดิ ต้องตามแม่งให้หมดเลย
ดำน้ำลึกอยู่เนี่ย
ไม่ต้องให้มันนอนไม่ต้องให้มันนอนไม่ต้องให้มันนอน
ใครคิดว่าตัวเองมีแบบที่ลับแบบ ที่มันเข้าไปแอบได้ลองหาดูนะพวก
ตีกูลงน้ำเองมันอยู่ไหนสัตว์
ตีสีขาว
ตำรวจหน่อยตำรวจหน่อยตำรวจมาเยอะ
ไปช่วยเซิร์ฟด้วยไปช่วยเซิร์ฟด้วยไปช่วยเซิร์ฟด้วย
ไล่ดูอยู่
บ้าน
บ้านเขาได้แล้วดีได้
ไปอยู่แถวบ้านสัก 4-5 คนหน่อย
เฮ้ยถ้าไม่ชัวร์อย่าเพิ่งแจ้งนะเว้ย
ตีอยู่ไหนตี
ครับลุงว่าไง
มันอยู่ตรงไหนมันว่ายอยู่ตรงไหน
อยู่ตรง จะบอกยังไงวะเนี่ยตรงสะพานเหล็กสะพานเหล็กสีเขียว
ใช่ไหมจาน
สะพานเหล็กสะพานเหล็กตรงสะพานเหล็ก
กูอยู่สะพาน3 ล้านอ่ะ
มันล่วงน้ำ ไม่ใช่สะพาน3 ล้านสะพานเหล็ก
ส่งจีได้ปะ
เขียวอ่ะ
พีอันหนึ่งไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ไม่เข้าถึง44นะ
ได้
ตอนรอไล่เคสจบไปแล้วเซิร์ฟ
อุ้มอ่ะพี่
อ๋อคานะไอเคที่ไปทาง
เหรอ
มันมีวาเลนอุ้มผ่านไปนะให้หานะ
เฮ้ยกูอยู่นี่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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไหนลง
ตรงไหนตรงไหน
ส่งจีให้
อยู่ไหน
เร็วตีเร็วเร็ว
แล้ว
นี่คือไหนนี่คือไหน
ลุง
อยู่ล่างกูเนี่ยลุงอยู่ล่างกู
ไหนเอาอยู่ไหน
มาหน่อยมาหน่อยเดี๋ยวมันจะลงน้ำมันจะลงน้ำ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมึงบังกู ไอ้เชี่ยกูตกน้ำพ่อมึงตาย โคตรเดืออะตัวละครอะ เดือจัด ไม่มีไม้หรอ
ไม่มีครับลุง
ถือปืนไว้ได้คนหนึ่งได้ปะล่ะ รอ
กำลังมาแล้วลุง
มันกินยามันกินยา
ออนจากการออน
มีปืนปะมีปืนปะมาดิ
ไอ้มากินยากัน
มากินยากันกูกระโดดรอเดี๋ยวกูกระโดดรอกระโดดน้ำรอกระโดดน้ำลงไป
โดดแล้ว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 
ยังไงมึงก็ไม่ได้นอนแค่นั้นแหละกูไม่ปล่อย ผมได้ใส่ถังในน้ำในชุดในช่องปะวะ รอก่อนรอเพื่อนก่อนค่อยห่อรอเพื่อนก่อนค่อยห่อ
มาแล้วมีห่อมีห่อ
กูห่อให้
กลับไปเอารถด้วยลุงมา
ไป
ส่ง อันนี้ใครอ่ะ
รอ7 ดาว
เราเขาเจอกลุ่มใหญ่นะครับลุง
10 นาทีไม่ถึง
ได้ยังเอาได้ยัง
เฮ้ยงั้นมาช่วยพี่เป๊ปก่อนมา ช่วยพี่เป๊ปก่อนดิอุ้ย
เพราะว่ามันหนีไปแล้ว
พี่เป๊ปก่อนแม่จะเอ๋อแล้วอ่ะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปช่วยก่อนไปช่วยเพื่อนก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆค่อยๆ
อยู่ไหนแล้ว
มันไม่กล้าเล่นอยู่แล้วเพื่อนมันติดตู้เยอะอ่ะ
เช็คไปหาหน้าคุกกับใครวะ
ไปเลยพี่เข้าบ้านไปเลยเข้าบ้านไปเลย
เจออยู่ตรง
เฮ้ยตำรวจจะเซ็นลงบ้านนะไปฟังก่อนนะตำรวจจะเซ็นลงบ้านนะเว้ย
ตำรวจจะเซ็นลงบ้านไปรวมบ้านก่อนเอาพี่เป๊ปก่อน
รวมก่อนเราว่ารวมก่อน
คนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องของพี่เช็คเอาให้พี่เช็คเขาดูเอามึงไปบ้านก่อนตอนเนี้ย
thank you
เป๊ปอยู่ไหนพี่เป๊ป
เดี๋ยวค่อยไปปล้นบ้าน เหนื่อยนะไอสัตว์รู้ปะ
ตำรวจอะที่บ้านอะ
กำลังกลับบ้านกำลังกลับบ้าน
กำลังไปกำลังไป
อุ้มอยู่นะพี่อุ้มอยู่นะ
กลับบ้านใช่ปะ
ดักหลังบ้านนะ
ไอเตอร์ไงบอกไอเตอร์
ได้ครับพี่ผมไปช่วยเคพี่เป๊ปก่อนพี่บ้านนารอน
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วอยู่ปั๊มพลน้ำมัน
กำลังไปกำลังไป
น้ำมันกำลังไปอินเวดพี่กำลังไปทางบ้านอินเวด
พี่แป๊บพี่ไม่ไหวพี่วนพี่